นักรบมังกรกูแปด ไปแล้วต้องไปให้สุดกัดทีละสามพัน ถ้าเจอเกตมณีอ่ะอาจจะแพ้ เกตมณีว่ะ ต้องให้ยาสุโอะหลวง เออ กิน โอ้ยมันโป๊กกูแล้ว
ไม่มีของที่มึงใช้ได้
อะไรก็ได้ โอ้ย สิงโต
แองโหเลยพี่
ฮะ เซราฟีนอ่ะ ป๊าบกินสามพันเจ็ด กิน
ชนะชนะละจบละชนะอย่างง่ายดาย
เวอร์เฮ้ย
แต่ปีนโหด
เซราฟินโหดจังวะ
มันไม่ได้เกาะนะมันเพิ่มมันทำให้ตัวที่ได้มันแอคแท็กมีโบนัส เวทด้วยไง
เออ
เออแล้วพอ ใส่มอนลูโลไอ้มอน มอนโลอ่ะ
เออ